พี่อาการเลิกหลังกินทอมมี่เป็นยังไงครับ
อาการหลังเลิกกินทอมมี่เป็นยังไง วันนี้นะ จะมาพูดเกี่ยวกับ คนที่กินใส่ฝอก่อนแล้วกัน อาการเวลาเลิกนะ ผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วอยู่ในแอปแดงนะว่าการเตรียมร่างกายก่อนที่จะหยุดทั้งหมดเลยควรทำยังไงให้มัน มีเอฟเฟกต์น้อยที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่โดนหักดิบเลยนะ อันนี้จะเล่าถึงคนที่แบบ กูเลิกแล้วพรุ่งนี้ บินเลย เป็นไอ้นี่เลยคนไทยบินได้เลยนะ อาการเริ่มแรกเลยนะ คุณจะแบบว่า เช้าตื่นขึ้นมาปุ๊บ จะเริ่มแบบว่า เสี้ยนอาการเสี้ยนก็คือปกตินะครับ แล้วก็จะเริ่มหาว เฮ้ยทำไมวันนี้มันหาวง่วง เริ่ม ไม่ค่อยหิวข้าว จะไม่ค่อยหิวข้าวแบบรู้สึกกินอะไรก็ไม่ลงแม่ง โลกใบนี้เริ่มไม่สดใสนะ ตามด้วยแบบว่ามันและ คนที่ใส่ฝอนะ ฝอแต่ละชนิดอาการไม่เหมือนกันนะครับ เวลาเลิกผมบอกให้เอฟเฟกต์ไม่เหมือนกัน อย่างฝอแดงเนี่ยจะไปทางแบบว่า หงุดหงิด เสลด ไอ อาจจะมีเจ็บคอพ่วงมานิดนึงแล้วก็ตัวร้อน นะ แต่ถ้าไปทางพวกฝอเทานะ พวกแบบว่าแก้แพ้อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะแบบว่าพวกน้ำมูกพวกน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็คือตามอาการที่มันแก้เลย เพราะมันไปยับยั้งอยู่ตลอดเวลา พอเราไม่ได้รับมันปุ๊บมันจะกลับมาเลยใช่ไหม มันก็จะเริ่มปวดหัวขั้นเนื้อขั้นตัวหาวน้ำมูกน้ำตาไหล กระสับกระส่าย นอนไม่ค่อยหลับ นะ แล้วคุณจะว้าวุ่นเลยตอนนั้นอะนะพอผ่านไปพอเริ่มตื่นแล้วผ่านไปแป๊บโอ้โหเริ่มปวดแขนปวดขาปวดนั่นบางคนนะ อันนี้คือคนที่ใส่ฝอนะปวดแขนปวดขาปวดอะไรอย่างเงี้ย แล้ว คุณยังไม่อยากทำอะไรเลยดีกว่า อยากจะนอนเฉยๆแบบ ไม่ไหวแล้วแบบเหมือนคุณโดนที่นอนดูดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ คือ วิธีแก้ มันก็คือเหมือนกับแบบว่าเราพยายามหาอะไรทำ ฝืนมันต้องฝืนนะครับผมบอกให้คนที่เลิกเนี่ยมันต้องฝืนทำนั่นทำนี่นะครับกินน้ำเปล่าเยอะๆ กินน้ำเปล่าเยอะๆ ก็คือฝืนอ่ะ ถ้าเกิดคุณฝืนนะคุณจะทรมานอย่างนั้นอ่ะแค่ไม่เกินนะไม่เกิน 4-5 วันหรอกคุณจะเริ่มใช้ชีวิตปกติ แต่เกิดคุณไม่ฝืนอะไรเลยคุณซมคุณแบบแอะนะ อาทิตย์2อาทิตย์คุณก็ยังนอนไม่หลับอยู่นะเอฟเฟกต์หลังจากที่มันผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งที่มันยังตกค้างก็คือการนอนไม่หลับ นะครับ หลังจากนั้นไม่มีอะไรเลย นะอันนี้จะมาพูดถึงคนที่ใส่ฝอนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาพูดเกี่ยวคนที่ไม่ได้ใส่ฝอ มันมีข้อดีกว่าการใส่ เวลาเลิกอ่ะมันมีข้อดีแตกต่างกันยังไง ก็คือ เดี๋ยวมาเจาะลึกให้ฟังแล้วกันนะว่าทำไมผมถึงแนะนำให้กินน้ำหวานก็ตามนั้น